หกร้อยห้าสิบเอ็ด รูปเป็นอินทรีย์ที่หยาบนั้นเป็นไฉน จักขุนทรีย์ละถึงกายินทรีย์ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอินทรีย์ที่หยาบ รูปเป็นอินทรีย์ที่ละเอียดนั้นเป็นไฉน อิตถินทรีย์ ปุริสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปเป็นอินทรีย์ที่ละเอียด รูปไม่เป็นอินทรีย์ที่หยาบนั้นเป็นไฉน รูปายตนะละถึงโผฏฐัพพายตนะ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปไม่เป็นอินทรีย์ที่หยาบ รูปไม่เป็นอินทรีย์ที่ละเอียดนั้นเป็นไฉน กายวิญญัตละถึง กัพลิงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปไม่เป็นอินทรีย์ที่ละเอียด